สวัสดีครับน้องแอ้มครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างชีวิตหลังจากประกวดรายการดวลเพลงครบยี่สิบเอ็ดสมัยไปแล้ว
ก็จะมีคนรู้จักเยอะมากขึ้นค่ะ แล้วก็เดินไปที่ไหนก็น้องแอ้มดวลเพลงชิงทุนใช่ไหมลูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบคนที่โรงเรียนก็แบบสนใจเรามากขึ้น คุณครูก็แบบถามบ่อย ถามเยอะขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ที่ร้านอาหารของน้องแอ้มก็จะแบบมีคนมีลูกค้าที่เขาเข้ามาเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็จะถามหาเราใช่ร้านน้องแอ้มไหมใช่ประมาณนี้ค่ะ
อืม
คือตอนแรกที่แบบจบรายการไปก็นั่ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็น้องแอ้มดวลเพลงชิงทุนใช่ไหมลูกแม่ติดตามอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะมีแค่แถบอีสานนะคะที่ติดตามหนู แต่พอแบบพอมาอยู่ที่นี่ก็แบบมีคนทักอะไรก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ในการแข่งขันการป้องกันแชมป์ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นวันนั้นทำไมเราถึงพลาดท่าแพ้วันนั้น
เหมือนคือเราก็ตั้งใจเกินไปค่ะ เหมือนกลัวด้วยค่ะ แล้วพี่ที่เขาได้ไปก็เก่งมากๆเลย แล้วหนูเหมือนประหม่าด้วยค่ะ ตื่นเต้นแบบกลัวแต่ตัวเองจะแบบ กลัวตัวเองว่าจะแพ้แบบคิดแบบคิดไว้ก่อนเลยอะว่าจะแพ้มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าเราความตั้งใจหรืออะไรสักอย่างเหมือนเราบรรจงเกินไปอะค่ะ เราไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนที่เราเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือก็มันก็เลยทำให้เราแพ้ไปค่ะ เหมือนก็เดินทางมาเยอะแล้วค่ะ มันก็อาจจะทำให้หนูล้าบ้างเหนื่อยบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นแนวเพลงที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ แนวเพลงที่ใช้ไปวันนั้น
อืม
ใช่ค่ะ แต่การแพ้ครั้งนี้ก็ทำให้หนูประทับใจค่ะ
อืม
ประทับใจกับตัวเองแล้วก็พี่ที่เขาชนะเราไปค่ะ เพราะคนที่เขาชนะเราไปก็สุดยอดมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ในวันที่แพ้วันนั้นเราเป็นยังไงบ้าง
หนู
ตอนนั้น
แค่ประกาศชื่อออกมาหนูร้องไห้แบบร้องไห้เลยหนูร้องไห้แบบเอาคือไห้แห้งแท้อะไรเงี้ย คือแบบมันหยุดไม่ได้จริงๆค่ะ คือแบบว่าไห้งากๆเลยประมาณนี้ ร้องไห้แบบทำไมถึงร้องไห้ แต่ที่จริงหนูไม่ได้เสียใจนะคะ คือมันไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าถามเสียใจแหละค่ะ ตอนนั้นเสียใจแต่ว่าก็ภูมิใจหนูก็เต็มที่ที่สุดแล้ว ไม่ได้เสียใจแบบแพ้ทำไมอย่างงี้ ไม่ใช่ค่ะ คือมัน
อืม
คือพี่สอบเข้าใจไหมคะว่าแบบคำว่าแพ้ค่ะ
อืม
ใครก็ไม่ได้อยากได้ยิน
อ่า
แต่ว่าเราก็เต็มใจ เราก็ภูมิใจแล้วค่ะ ที่เรา
อืม
ที่เรา ที่เราแพ้ในวันนั้น เราก็จนมาถึงทุกวันนี้หนูก็ยังภูมิใจในตัวเองอยู่ค่ะ
อืม
วันนั้นหนูเป็นอะไรไม่รู้
อืม
ร้องไห้ทำไม หนูก็
อืม
หนูก็งงเหมือนกันว่าโหได้ตั้งยี่สิบเอ็ดสมัย คนอื่นเขาก็บอกจะร้องไห้ทำไมลูกหนูได้ตั้งยี่สิบเอ็ดสมัยควรภูมิใจนะ ใช่ค่ะ หนูก็ภูมิใจ แต่หนูร้องไห้ทำไมไม่รู้ เหมือนคือจังเด็กหน่อยขี้ไห้นะแม่ค่ะ
มันตั้งไห้ของมันเอง
ประมาณนั้น แม่นค่ะ มันตั้งอยากไห้หนูก็บ่ได้อยากไห้ดอก แต่มันก็ไหล
อืม
น้ำตานี่ โอ๊ย จักมาแต่ไสไห้งากงาก
<laughs>
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ในวันนั้นที่เราร้องไห้งากๆได้ข่าวได้ข่าวว่ามีคนเข้ามาปลอบด้วย
ใช่ค่ะ ก็ ก็คือคุณครูสลาของเราค่ะ ก็ริ เรียกไปหาแบบมาหาครูแหน่ มาหาครูแหน่ แล้วก็กอดครูสลา ครูก็บอกว่าไม่เป็นไรนะลูกหนูเก่งที่สุดแล้ว เต็มที่ที่สุดแล้ว คือคำพูดของครูมันทำให้เราแบบ มันมีพลังบวกค่ะ มันแบบว่าเฮ็ดให้เราแบบอยากสู้ต่อไปแบบนี้ค่ะ
อืม
ถึงเราสิแพ้แต่เราก็อย่าไปถอยประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็คือแบบคำเว้าของครูนี่เฮ็ดให้หนูแบบมีกำลังใจแรง
อืม
แม่นค่ะ
<laughs> โอ้ย